ฮะ
ทำไมอ่ะ เอ้า อ๋อ เอ็ม ดับเบิลยู เคยพูด ไปเรื่อย
มีใครไปกินร้านอะไรอร่อยแนะนำไหมครับ ผมนี่อยากกินหลายร้านเลย
มีร้านไหนแนะนำไหม
ฮะ
อะไรนะ
อุ้ย อุ้ยอันนี้อร่อยอยู่แล้ว อันนี้ต้องไปกินนะครับ อันนี้ดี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 
ไข่อะไรนะไข่อะไรนะ
ดีฮะ
ไข่ดาว
ไข่ดาว
เอ้ยปกติ
แซ่บไหมร้านนี้
ปกติกินไข่ต้ม
แซ่บไหมร้านนี้ไข่ต้มอ๋อ อ๋อ
ล่าสุดถ่ายตัวเองเข้าไปละ
เออ เออ
โอเค
มีไข่เจียวไหม อ๋อขอโทษขอโทษ
ไข่เจียว
ไข่ขาวด้วยเหรอโอ้
ใครมีมุกอะไรมาเล่นบ้างอ่ะวันนี้
ไม่มี
นี่ข้างหน้า